สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง,องเรายังสู้กันอยู่ใช่ไหมคะไหนขอเสียงนกหวีดดังๆของหัวใจนักสู้ทุกๆท่านด้วยคะ่ะยังมีแรงกันเต็มที่และพรุ่งนี้นะคะเราใส่เสื้อเหลืองกันเดินไปด้วยกันไปที่วัดพระแก้วพร้อมๆกัน ไปแสดงความจง,จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อในหลวงของเรานะคะและช่วงนี้ก็เป็นช่วงของน้องๆมวลมหาประชาเด็กค่ะที่เขียนจดหมายมาให้ลุงกำน,นันเขียนจดหมายมาเป็นกำลังใจให้พี่น้องมวลมหาประชาชนทุกทกท่านเลยนะคะแต่ก่อนที่จะเริ่มเมื่อกี้นี้พี่สำราญก็พูดไปแล้วมีเป็นเหมือนพ็อกเก็ตบุ๊กเหมือนกันแต่เป็นการ์ตูนของลุงกำนันค่ะ ซึ่งตันเชื่อว่าน้องๆมวลมหาประชาเด็กนะคะหรือคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะซื้อเป็นของขวัญให้น้องๆเนี่ยก็สามารถซื้อได้เลยนะคะราคา160บาทเป็นการ์ตูนประวัติชีวิตของลุงกำนันสุเทพของเราแล้วก็ข้างในก็น่าอ่านมากเลยนะคะนี่วาดเป็นการ์ตูนเลยยังไงก็ซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะคะ เดี๋ยวยังไงขอเริ่มจากวันนี้ฉบับแรกเลยก็แล้วกันสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนักครินปานสเสน่ห์ชื่อเล่นว่าเกดครับผมอยู่กับแม่สองคนครับแม่ผมชื่อว่าแม่ก้อยครับวันนี้ผมนำเงินมาให้ทั้งหมด300บาทครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับลุงกำนันและพี่น้องมวลมหาประชาชนขอบคุณมากค่ะน้องเกดและมีแบบวาดรูปมาให้ด้วยนะคะหนูชื่อเด็กหญิงนัทวันประชุมน้องแตงโมเรียนอยู่ชั้นปสามตำบตลตลิ่งชันจังหวัดนครศรีธรรมราช สวัสดีค่ะลุงกำนันสุเทพหนูและครอบครัวทุกๆคนให้กำลังใจคุณลุงกำนันสุเทพสู้ๆนะคะคุณลุงกำนันและมวลมหาประชาชนคนไทยทุกคนต้องชนะเร็วๆเพื่อให้นางดอกนิ้วออกไปนะคะหนูดูช่องบลู e sky กับแม่เท่าพ่อเท่าทุกคืนรักและคารพลุงกำนันหนูสมทบ เงินในกระปุกออมสินวันละ20บาทแม่หนูไปกรุงเทพทุกครั้งเมื่อลุงกำนันนัดไปไประชุมใหญ่ค่ะเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะขอบคุณมากเลยค่ะและนี่นะคะวาดรูปมีภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้และภาคกลางแล้วก็บอกรักเมืองไทยสวัสดีค่ะลุงกำนันที่เคารพ หนูเคยเขียนจดหมายหาลุงกำนันครั้งหนึ่งแล้วหนูชื่อแพรและน้องหนูชื่อพินหนูสองคนเป็นหลานของอดีตกรรมกรแบกข้าวสารและแม่ค้าข้าวมันไก่ผู้ซึ่งสนับสนุนกปปสมาโดยตลอดวันนี้หนูได้เบิกเงินสะสมมาช่วยลุงกำนันและมวลมหาประชาชน ผู้มีจิตใจอันบริสุทธิ์ต่อชาติบ้านเมืองโดยหนูทั้งสองขอบริจาคเงินจำนวนห้าหมื่นบาทค่ะให้กับเด็กกำพร้าที่ได้สูญเสียคุณพ่อและคุณแม่ผู้ผู้ซึ่งเป็นวีรชนผู้กล้าของพวกเราทุกคนและขอมอบอีกห้าหมื่นบาท เพื่อสนับสนุนวันพระเดศศึกค่ะขอให้ชัยชนะที่เราฝันถึงเกิดขึ้นในเร็ววันนี้หนูทั้งสองขอกราบขอบคุณลุงกำนันและกะปะปสท,ทุกท่านที่ต่อสู้เพื่ออนาคตที่ดีของพวกหนูและประเทศชาติหนูสองคนได้ร้อยหนังยาง ช่วงนี้สาวๆฮิตกันมากค่ะเป็นลายธงชาติมาฝากลุงกำนันด้วยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะนี่ค่ะหนังยางที่ร้อยมานะคะเป็นลายธงชาติจากกปปสเด็กกรุงเทพสวัสดีครับลุงกำนันผมชื่ออัครพลเงินเนยชื่อเล่นชื่อน้องหิน อายุ18ปีครับผมมาอยู่ได้ร้อยแปวันครับชอบทุกๆคนเลยและรักลุงกำนันมากผมมีเงินให้สู้สๆมีน้อยแต่ให้ด้วยความรักชาติครับผมกปปอปปสเด็กกรุงเทพผมรักทุกคนเลยครับขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะลุงสุเทพหนูชื่อเด็กหญิงจารวีสรมฤดีหนูอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หตอนนี้หนูอายุ10ปีค่ะหนูไม่ชอบคุณปูมากเลยค่ะหนูมีเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ลุงกำนันฟังด้วยค่ะตอนวันที่27 3 0ถึง30มีนาคม หนูได้ไปสิงคโปร์กับแม่หนูไปกินบุฟเฟ่ต์ที่สิงคโปร์มันมีอย่างหนึ่งที่หนูไม่ชอบก็คือขาปูาลาสกาค่ะหนูกินมันไม่ลงเลยค่ะเดี๋ยวหนูฝากเงินให้ลุงกำนัน2 0 0บาทนะคะเงินนี้หนูได้มาจากคุณตาคุณยายเพราะว่าคุณตาคุณยายเห็นว่า หนูสอบได้คะแนนที่ดีค่ะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะตากำนันหนูหนูน้องนิวค่ะหนูขอให้ตากำนันสุดเทพสู้ๆนะคะขอให้นางดอกไม้แพ้ตากำนันสุดเทพนางดอกไม้ออกไปประเทศจะได้เจริญ มีความสุขเพราะไม่มีคนโกงบ้านโกงเมืองเหมือนพวกของนางดอกไม้หนูกับพี่หนึ่งฝากเงินไปให้ตากำนัน200บาทค่ะจะเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆหนูอยู่ชั้นปอสองค่ะจากเด็กหญิงกุลจิราพงพัน์ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเป็นห่วงค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ นี่ก็มีวาดรูปมาให้ด้วยนะคะบอกว่าตากำนันสู้ๆนะคะสู้เข้าไปนะคะหนูเป็นกำลังใจให้ค่ะสวัสดีครับท่านลุงกำนันสุเทพกระผมชื่อเด็กชายจิราสินชูเกตชื่อเล่นน้องนบกระผมเรียนอยู่โรงเรียนอนุบาลสวีบ้านนาโพชั้น ป .1 ทั3คุณครูประจำชั้นชื่อคุณครูบุญจือบ้านผมอยู่จังหวัดชุมพรครับผมได้ดูโทรทัศน์ช่อง blue sky ทุกวันเลยผมชอบลุงกำนันสุเทพมากครับท่านเป็นแกนนำประชาชนผมชื่นชอบความคิดของลุงที่นำประชาชนขับไล่ระบอบทักษิณ ผมเป็นกำลังใจให้ลุงนะครับคุณลุงกำนันสู้ๆผมขอมอบเงินให้หนึ่งรบาทมาด้วยครับขอบคุณมากเลยค่ะอันนี้วาดรูปมาสวยมากเลยนะคะมีลายธงชาติด้วยเนี่ยสวัสดีครับคุณตากำนันสุเทพผมชื่อน้องหมูครับ อยู่โรงเรียนอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาป2ครับผมดูตากำนันสุเทพทุกคืนครับและผมขอให้ตากำนันสุเทพไล่นังปูโลกเบี้ยวนางปูโลกเบี้ยวไปให้พ้นสักทีที่บ้านผมเขาเกลียดมากเกลียดทุกๆคนเลยครับ และผมขอเป็นหุ้นส่วนกับตากำนันหนึ่งร้อยบาทครับผมเก็บค่าขนมที่ตาให้ไปโรงเรียนผมไม่มีพ่อครับผมอยู่กับตากับยายครับและผมขอให้ตากำนันสู้ๆนะครับขอให้ตากำนันชนะเร็วๆสู้ๆตากำนันจากน้องหมูครับขอบคุณมากเลยค่ะน้องหมู สวัสดีค่ะลุงกำนันสุเทพหนูชื่อน้องซิมค่ะเรียนอยู่ชั้นป .1 โรงเรียนเจริญวิทย์จังหวัดนครศรีค่ะวันนี้ยายของหนูมาร่วมชุมนุมด้วยค่ะยายของหนูเก็บรวบรวมเงินในหมู่บ้านมามอบให้ลุงกำนันค่ะหนูอยากให้ลุงกำนันสู้ชนะเพื่ออนาคตของพวกหนู ให้ไล่อีปูเน่าและคนไม่ดีออกไปค่ะเพื่อจะได้เหลือแต่คนดีๆอย่างพวกเราสู้ๆให้ชนะนะคะหนูจะเอาใจช่วยค่ะวันนี้หนูฝากเงินค่าขนมมา200ร้อยบาทค่ะขอบคุณมากค่ะน้องซิมถึงลุงกำนันที่คารพ หนูชื่อเด็กหญิงพัทรนันจันทวงศ์หนูอยู่ชั้นปสาโรงเรียนเจริญวิทย์ลุงกำนันคะหนูอยากให้ลุงกำนันสู้สู้อย่าถอยนะคะหนูมีอะไรจะบอกตระกูลคุณยิ่งรักค่ะคุณยิ่งรักออกไปเธอคะ่ะเราไม่ต้องการคุณแล้วคะ่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะคุณค่าประชาชนและทําให้ชาวนาชาวสวนยางต้องฆ่าตัวตายหนูอยากจะบอกคุณทั้งตระกูลเลยค่ะว่าสักวันหนึ่งไม่วันนี้ก็วันหน้าคุณจะต้องได้รับกรรมในสิ่งที่คุณทําไว้กับประชาชนคนบริสุทธิ์อย่างนี้จากน้องจ้าจา๋าหนึ่งเดียวคือแผ่นดินไทยค่ะ กำนันสู้ๆนะคะหนูไม่ชอบนายกเพราะว่าโกงประเทศชาติและโกงชาวนาหนูเป็นกำลังใจให้นะคะจากน้องเนยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะแล้วมีวาดรูปคนบกธงชาติกันด้วยนะคะและฉบับสุดท้ายของวันนี้นะคะสวัสดีครับลุงกำน,นันผมชื่อเด็กชายศิรภพชัยคำเรียนอยู่ชั้นป .2 อ โรงเรียนบ้านเขาน้อยจังหวัดสุราษฎร์ธานีผมดูลุงกำนันร่วมกับแม่เท่าทุกวันที่แม่เท่าไม่มาร่วมเดินกับลุงกำนันเพราะผมอยากมาร่วมเดินกับลุงกำนันแต่แม่เท่ามากับเครื่องบินผมจึงไม่ได้มาร่วมด้วยผมจึงขอฝากเงินมา5 0 0บาทมากับแม่เท่า ให้ลุงกำนันสู้ๆนะครับลุงกำนันเสร็จจากสู้สู้ลุงกำนันชนะแล้วผมขอไปกราบลุงกำนันกับแม่เท่าที่สู้เพื่อชาติครับรักลุงกำนันครับขอบคุณมากเลยค่ะและนี่ก็จะได้เห็นได้นะคะว่าขนาดน้องๆ้มวลมหาประชาเด็กเยาวชนของชาติยังสู้ไม่มีถอยขนาดนี้ และพวกเราจะไม่สู้ต่อไปได้อย่างไงจริงไหมคะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ไม่มีท้อไม่มีถอยไม่มีถอยไปซักกับก้าวมีแต่เดินหน้าอย่างเดียวเพราะวันนี้มีแค่ประเทศชาติและประชาชนค่ะพ่อแม่พี่น้องและน้องๆพวกนี้ก็คือกำลังใจของพวกเราให้เรานั้นสู้ต่อไป เพราะเราสู้เพื่ออนาคตของน้องๆทุกคนและเราได้เห็นแล้วว่าขนาดเด็กๆยังรู้จักผิดชอบชั่วดีถูกไม่ถูกและยังแยกแยะได้ระหว่างคนโกงและคนดีเมื่อไหรคนอย่างคุณยิ่งรักจะเข้าใจอะไรอย่างนี้บ้างคะอยากจะถามบ้างเหมือนกันคะ่ะคุณยิ่งรักษ์ค่ะคุณฟังบ้างไหมคะจดหมายเด็กๆเนี่ยคะ่ะ ถ้าคุณฟังคุณจะได้เข้าใจบ้างถึงเวลาที่คุณน่าจะเสียสละเพื่อประเทศชาติเพื่อสิ่งที่ดีขึ้นเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของคนไทยทุกๆคนวันนี้เราไม่ได้มาสู้เพื่อใครคนใดคนหนึ่งเราไม่ได้มาสู้เพื่อพรรคการเมืองใดการเมืองหนึ่งแต่เรามาสู้ เพื่อประชาชนทุกๆคนค่ะขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องมวลมาหาประชาชนทุกๆท,ท่านเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ